สวัสดีค่ะวันนี้น้องยีนจะมาถ่ายกับน้องญาญ่าอีกแล้วนะคะ
แบบ
อ่ะมานั่งชมกัน
เอาเราก็มาถ่ายเรื่อง
หลังจากที่พี่เอ้ยที่ที่หนูสอนวิธีกินกล้วยที่ถูกวิธีนะคะ
มันถูกวิธีแล้วเนี่ยมันโอ้มายัดเข้าไปปากเลย
นั่นแหละค่ะถูกวิธีไม่ต้องไปฟังคนแปลกหน้านะคะ
จุดชื่อจุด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 
เรา ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้เยอะที่สุดไม่งั้นน้องยินตบฟันร่วงนะคะอูขอโทษค่ะน้องยินไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกค่ะ นี่เวลาจะทำอะไรใช่ไหม ดูนะคะ น้องยินไม่อยากนั่งแบบนี้ปิด ชิงโอเคค่ะมา แล้วก็จะมา ถ่ายเรื่องมีถั่วไหม
มีถั่ว
มาเริ่มนี้ยากก่อนเลย
มีองุ่นไหม
ไม่มีองุ่นมีแต่ถั่วแดงค่ะ
เอามาเลย
ฉันไม่มีถั่วฉันมีแต่งาช้าง
ไหนบอกคุณมีถั่วแดงไงคะจะบ้าตายไปก่อนละ
แต่ไปตามพี่นะคะ เออฉันคิดว่าคุณมีหมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีอะไรไหมคะ
มีแต่แมว
โอ้แมว
แมวชอบถีบค่ะ
ขอแมวสีดำตัวสอง
ไม่มีมีแต่ถุงขแมว
ถุงแมวว่าฉันจะบ้าตายกับคนแปลกหน้าแถวนี้ ฉันจะรำคาญกับคนแปลกหน้าที่ใส่เสื้อสีดำนะคะ ผมตั้งปึ้งอย่างนี้เลยนะหัวล้านมากค่ะคุณไม่ได้สระผมไม่กี่วันนะคะผมตั้งขนาดนั้นนะคะ
ว่ามีถั่วไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่ถั่ว ถั่วลิสงค่ะ
มีถั่วลิสงไหม
ไม่มีค่ะ มี มีแต่ถั่วแดง
แล้วคุณบอกคุณมีถั่วลิสง
หรือจะให้เอาคนแปลกหน้าใส่เสื้อสีดำมากินแทนด้วยคะ
เอาอันนี้กินก่อนเลยไหมคะ
โอ้โหมันดำมากเลยค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเอาเอาอย่างเอาอีกนะ เฮ้ยเล่นเรื่องอะไรที่พี่บอกไปยุฉุบอะไรอย่างนี้นะ
อือฮึอ้าวเสร็จแล้วเราก็มาเล่นปล่อยยิงฉุบดันหน้ากันค่ะ
ฮะ เออบอกยิงฉุบดันไม่เอา
ก็ตักหนี
เออ
คนโง่
ต่อไปก็เล่นซีซีบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะโอเคไหมคะต่อไปก็จะมา นี่ไง
อ๋อ
มานะคะเป่ายิงฉุบ เอาอีกสิคะ มาเป่ายิง ฉุบ ฉุบ
ได้หรอ
ไหน
มายากลเปลี่ยนแบงค์ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูรอเขาเล่นเสร็จก่อน
ค่ะ เป่ายิงนั่นแหละค่ะคือคนแปลกหน้าที่น้องยินบอกค่ะ หล่อไหมคะ
รอดิ
หล่อ
ไม่หล่อเลย
หล่อหล่อสิคะ เลยค่ะ แบงค์ยี่สิบค่ะแบงค์ยี่สิบนายหลวงอย่าไปโชว์ มา มา เอายิงชุบ ชุบ
มาเสร็จแล้วมาเล่นอะไรต่อ
พีซีไง อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ จะบอกสุดหล่อก็ไม่กล้าเนาะซีซี ซีซีอะไรนะ
สีสีสี
เอาไม่เปล่าเดี๋ยวมาตบหน้าปิ่นเลย
สีสีสีบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่
เกี๊ยว เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวเกี๊ยวบะหมี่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 เกี๊ยว ไปไปไป มาบะ